ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับฟิล SoundLive นะครับผม วันนี้เราก็จะไปที่อำเอ่ออำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรกันนะครับผม วันนี้ก็เราจะไปจูนระบบเสียงให้ Banana Sound and Light นะครับผม ซึ่งลงลิเกวันนี้เจอประมาณ สิบคณะ สิบคณะเลยโอ้เราก็อาจจะเจอสามลุมหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับผมแต่อาจจะไปเจอกันที่หน้างานเลยนะครับผม เพราะว่าต้องใช้การขับรถตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าครับผม ซึ่งว่าเตรียมตัวหมดแล้ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ตะพานหินครับผม บาย เจอกันพอดีขี่รถมาถึงเวลาไม่ค่อยมี เล่นตอนเย็นซะเลยครับ sound check อะไรเสร็จแล้ว วันนี้เราเลยพาดู power วันนี้กันครับผม วันนี้ พี เอ เราใช้ตู้ compact สิบแปด ดอกเป็น พี อาร์ ครับ ดอกเป็น พี อาร์ เสียงกลางเราใช้ สิบสอง นิ้วครับผม ดอกกลางชนะเลิศคาเนะนะครับผม แต่แหลมไม่รู้อะลืมถาม <laughs> เป็นตู้ของอ่า BL Sound ครับผม บุญเลิศจากนครสวรรค์นะครับผม power ที่ใช้เดี๋ยวพาไปดูครับผม power ที่ใช้เราจะใช้อันนี้ของชุดมอนิเตอร์โอ้ครับ อันนี้ไมไมลอย ไมลอยเป็นโปโลยูเทค อันนี้ตอง อันนี้ตองเก้าตองเก้า เอ นี้เป็นตองแปดตองแปด บี นะครับตัวนี้ จะใช้ อ่า มอนิเตอร์นี้จะใช้เป็น mix analog นะครับผม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเป็นอะไร เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ชุด พี เอ เราใช้ อ่า เราจะใช้ อ่า แบบ mix เราจะใช้เป็น เอ็ก แอร์ เอ็ก แอร์ X เอ็ก อาร์ สิบแปด เอ็ก อาร์ สิบแปด ครับผม มาริเจอร์ คอร์สที่เราใช้หรือไดเวลแลกวันนี้เอ่อเป็นบารานี่ ดี พี เอ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ Power ที่ใช้ในงาน พี เอ วันนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเช็คกล้องครับ Power ที่ใช้ในงาน พี เอ วันนี้ครับผมก็เป็น First Amp Pro ครับผมหรือทุกคนเรียกว่า เอฟ เอ เป็นเสียงกลางกับเสียงแหลมจะเป็น Power สี่ Channel นะครับผมจะเป็น อ่า ดี สี่ เอ็กซ์ ที ครับผม พอดีรีวิวยังไม่จบ เมมตัดก่อนแล้วก็เลยเล่นสดเสร็จปุ๊บก็ แอบมาถ่ายนิดนึง ครับผม อ่าบิ๊กที่ใช้เป็นเด็กแย่นะครับผมแล้วก็ power จะเป็น first นะครับผมแล้วก็สามหกสองตัว ใช้ขับข้างละสอง สองจุดหกโอห์มฮะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันกับฝั่งฝั่งนี้ครับวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว เก็บไปแล้ว ยังไงเดี๋ยวก็ คลิปหน้าก็ มีเอ่อทุกวันว่างครับผมวันไหนว่างก็ทำ ก็ power เราก็มีอยู่แค่นี้ครับผม ก็ขับแหลมข้างข้าง A อันนี้เป็นเสียงกลางข้างละสองดอกครับผม แหลมนี้พ่วงหก ไม่แนะนำนะ ไปเล่าไปเล่า อันนี้ก็ขอเก็บของก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ